เคยสร้างของด้วยคู่มือกันไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่ แปดสิบสาม แล้วนะครับ ข่าวแรกที่มาอ่านในวันนี้ชื่อว่าบ้าน handmade นะครับ เคยอ่านพวก how to ในอินเทอร์เน็ตปะไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การถักไหมพรม หรือว่าการซ่อมของนู่นนี่นั่นในบ้าน จริงๆ เดี๋ยวนี้ก็มีให้ดูมากมายนะครับ ใน YouTube นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน คนส่วนใหญ่เขาเปิดทำอะไรกันบ้างครับ อย่างผมก็จะเปิดฝึกพับกระดาษเอ่อฝึกถ่ายรูปหรือแบบเทคนิคต่างๆ อะไรในชีวิตที่เราแบบทำไม่เป็น แต่ข่าวนี้นะครับที่มันเจ๋งเพราะว่าคนนี้นั้นเขาหาวิธีการทำในเน็ตนั้นเขาไม่ใช่ของเล็กๆนะแต่มันคือวิธีการสร้างบ้าน คือทั้งหลังอะสร้างบ้าน เอาให้ผู้รับเหมาตกงานไปเลยนะครับ ในปี สองพันแปด นะครับซาร่าบรุคลินได้หย่ากับสามีที่ชอบใช้ความรุนแรงนะครับ แล้วก็พาลูกทั้ง สี่ คนมาอยู่กับเธอด้วย ตอนแรกเธอก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ
Oh.
ที่อาร์คันซอนะครับอเมริกา แต่ว่าบ้านนั้นก็แคบเกินไปสำหรับ ห้า คนนะ จึงวันหนึ่งครับมีพายุทอร์นาโดผ่านมาในอเมริกานะครับ แล้วก็ทำให้บ้านหลายหลังเนี่ยแบบว่าพังยับเยินไปเลย แล้วก็เธอก็ได้ไปที่ที่แห่งนี้นะ แล้วก็เห็นบ้านซึ่งมันแบบพัดถล่มเกือบหมดแล้วว่าเหลือแต่โครงบ้าน เธอก็เลยเกิด inspiration ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นคนปกติก็จะเกิด inspire ว่าแบบเออเนี่ยชีวิตมันสั้นนะ ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวินาทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับ เธอกลับ inspire ตรงพวกคานไม้ เธอกลับคิดว่าอืมบ้านจริงๆ มันก็ดูสร้างไม่ยากนะแค่ต่อต่อต่อโครงขึ้นมาก็ได้บ้านแล้วนะอืมและสิ่งที่เธอทำหลังจากนั้นจะทำให้คุณอึ้ง
Huh?
เพราะว่าเธอนั้นขายทรัพย์สินหมดทุกอย่างของเธอนะครับเพื่อซื้อวัสดุก่อสร้างมาสร้างบ้าน ก็ในช่วงปี
What?
สองพันแปด นะครับ YouTube มันยังไม่ได้ดังอะไรมาก เพราะฉะนั้นวิดีโอสร้างบ้านอะไรพวกนี้มันก็มีแต่มันอาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเธอก็คิดเองค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยแล้วก็ทำได้ดีด้วย เอามาว่าเธอมาไกลเกินจะย้อนกลับแล้วก็แล้วกัน เพราะว่าใช้ตังค์หมดไปกับการซื้อวัตถุดิบแล้ว หลังจากนั้นเก้า
Uh-oh.
เดือนนะครับ เธอและลูกๆของเธอ สี่ คนก็ช่วยกันสร้างบ้านจนสำเร็จขึ้นมาหนึ่งหลังเลยเว้ยบ้านหลังนี้พวกเธอก็ตั้งชื่อให้มันว่า
Oh my!
Inkwell Manor นะครับ บ้านนั้นประกอบไปด้วย ห้า ห้องนอนห้องสมุด สาม โรงจอดรถ ห้องทำงานและบ้านต้นไม้ สอง ชั้นที่สนามหลังบ้าน full steam มาก ที่เจ๋งกว่านี้นะครับ คือบ้านหลังนี้ถูกตีมูลค่าเป็นจำนวนเงิน สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทเลย ครอบครัวนี้อาจจะเหมาะสมกับการไปเป็นช่างรับเหมาก็ได้นะครับ อันนึงที่ผมสงสัยนะครับก็คือว่าระหว่างที่เขาสร้างบ้านไปเนี่ยเขาอยู่ไหนกันอยู่บ้านหลังเก่าหรือเปล่า หรือว่ามาทำกระต๊อบเล็กๆแล้วเหมือนกับเวลาที่คนเขาชอบสร้างบ้านกันในเมืองไทยนะครับก็ถือว่าครอบครัวนี้เจ๋งมากนะครับใครอยากจะติดตามเรื่องของพวกเขานะครับสามารถไปซื้อหนังสือมาอ่านกันได้ ชื่อว่า Rise How a House Built a Family ก็แปลว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยสร้างครอบครัวหนึ่งมาได้ยังไงสำหรับผมนะครับไม่ต้องรอให้เธอมาช่วยสร้างบ้านหรอกเราว่าให้เธอมาช่วยสร้างครอบครัวด้วยกันก็พอแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยเอาใหม่ เรื่องที่สองที่จะมาในวันนี้ครับชื่อว่าทำเอาเคลิ้มเลย หลายคนคงจำข่าวนี้ได้ใช่ไหมครับ คือเรื่องมีอยู่ว่าปีที่แล้วนั้นมีการทำลายกัญชานะครับจำนวน แปด ตัน คิดเป็นเงินรวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลย ก็เขาก็ต้องทำลายของกลางกันนะครับ
Ooh.
แต่เนื่องจากว่าเขาต้องเผาในที่แจ้งแล้วก็มี ทหารมายืนคุมมากมายไม่ให้ของกลางถูกขโมยไปนะครับแล้วก็มีเด็กๆแถวนั้นมาช่วยกันด้วยนะครับเผาเป็นเวลาหลายวันเลยมั้งครับก็คนแถวนั้นคงเคลิ้มกันไปก็น่าจะเป็นการทำลายหลักฐานที่มีความสุขที่สุดในประวัติศาสตร์หรือเปล่าคือเรื่องมีว่าวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะครับพลตำรวจตรีศรีชัยบุญพิโยนะครับผบร้อยตชดสองสามเจ็ดเขาได้รู้มานะครับว่ามีการลักลอบปลูกกัญชานะครับในพื้นที่ตำบลสามผงอำเภอศรีสงครามก็เลยประสานกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารนะครับเข้าไปตรวจสอบก็ได้ค้นพบกับสองแปลงท่วมหัวเลยนะครับก็มีหลุมอยู่สามสิบเจ็ดหลุมนะครับหลุมละ สี่ถึงห้า ต้นกัญชานับรวมได้แปดสิบสามต้นกัญชาแล้วก็มีอีกสิบหลุมจำนวนสิบเอ็ดต้นกัญชารวมทั้งหมดนะครับเป็นกัญชาจำนวนเก้าสิบสี่ต้นกัญชาเอ้ยถ้าเกิดมันแอบได้ขนาดเก้าสิบสี่ต้นกัญชาเนี่ยอย่าเรียกว่าแอบเลยดีกว่าวิธีที่เขาซ่อนนะครับก็คือซุกไว้ตามหัวไร่ปลายนาของชาวบ้านแต่รอบนี้แทนที่จะเผานะครับเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันถอนต้นกัญชาออกมานะครับโอ้ต้องถอนนานขนาดไหนก็จะหมดนะในข่าวก็สันนิษฐานกันนะครับว่าเขาคงปลูกเพื่อไปให้คนแถวนั้นเสพหรือว่าไปขายเพื่อใส่อาหารเช่นต้มไก่ผมว่าไม่น่าใช่นะเลยเกิดคำถามครับว่าร้านต้มข่าไก่นี่อยู่ตรงไหนเขาจะไปกินมันน่าจะอร่อยมากเลยกินเสร็จปุ๊บแบบอร่อยอร่อยอาจจะหาได้ไม่ยากนะครับน่าจะเป็นพวกร้านต้มข่าไก่ที่มีคนประเภทนี้อยู่นะครับแบบว่าเอ้ยต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ที่พีคคือระหว่างที่ทหารเขากำลังตรวจสอบน้ำหนักกัญชาอยู่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเกิดอาการวิงเวียนศีรษะจากการดมกลิ่นกัญชาสดมากเกินไปนะครับจากการจับจะกลายเป็นการเสพหรือเปล่าก็งงนะครับว่าเมืองไทยเขาทำลายกันแบบนี้มันถูกทางหรือเปล่าเมืองนอกเขามีวิธีการทำลายกันยังไงบ้างครับแบบเอาไปฝังในที่ลึกมากๆจนมันละลายไปเองหรือว่าไปโยนทะเลหรืออะไรอันนี้ไม่รู้นะครับแต่แบบผมว่าการเผาอย่างนี้มันผิดนะเนี่ยมันแบบไหนจะทำลายชั้นโอโซนอะไรอีกอย่าให้รู้นะทีหลังนะถ้าจะเผานะครับเรียกผมด้วยนะผมจะได้ไปสูดให้เต็มปอดนะครับเฮ้ยขึ้นว่ะ
Huh?
<laughs> เอาช่างมาเลยครับไปข่าวต่อไปกันเรื่องต่อไปนะครับชื่อว่าร้ายกว่าเสือเคยได้ยินข่าวเรื่องฮารัมเบไหมครับก็เป็นกอริลลาตัวหนึ่งครับอาศัยอยู่ในเมืองซินซินเนติรัฐโอไฮโออเมริกานะครับเรื่องมีอยู่ว่ามีเด็กคนหนึ่งเขาพลัดตกลงไปในกรงกอริลลาเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็ต้องยิงกอริลลาตายไปเพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กนะครับเรื่องนั้นก็เถียงกันไปเถียงกันมามากว่าผิดที่พ่อแม่ไม่ยอมดูแลเด็กหรือว่าผิดที่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นั้นต้องยิงกอริลลาตายด้วยข่าวนี้คล้ายๆกันครับแต่ว่าเกิดขึ้นในประเทศจีนครับที่สวนสัตว์หยาเกอเอ๋อเรื่องมีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาไปกับครอบครัวนี่แหละกับภรรยาแล้วก็ลูกๆเข้าไปในสวนสัตว์เนี้ยปรากฏว่าภรรยาและลูกๆเนี่ยเขาซื้อตั๋วถูกต้องใช่ไหมแล้วเขาก็เข้าไปในสวนสัตว์แต่ว่าตัวเขาเองนะกลับปีนรั้วเข้าไปในสวนสัตว์นะครับหารู้ไหมว่าไอ้ทางที่ตัวเองปีนขึ้นเนี่ยพอลงไปปุ๊บมันเป็นกรงสัตว์นะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบสัตว์น่ารักอย่างเช่นเพนกวินอะไรอย่างงี้นะแต่มันคือเสือเว้ยเสือแบบ
What? Oh my!
คือคนเรามันต้องงกอะไรได้ขนาดนั้นวะฮะสุดท้ายแล้วนะครับมีเสือสามตัวมารุมตะครุบนายคนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการไล่เสือสามตัวนี้ด้วยประทัดนะครับแต่ปรากฏว่ามีตัวหนึ่งที่มันยังไม่หยุดครับแล้วก็แบบทำร้ายนายนี้ต่อไปสุดท้ายก็ต้องโดนยิงตายไปนะครับเสือตัวนี้นายคนนี้ก็ถูกนำไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับก็เสียใจด้วยนะครับที่พีคคือว่าน้องชายของไอ้ผู้ตายเขาเนี่ยครับเขามาให้การออกสื่อว่าเนี่ยแทำไมสวนสัตว์มันดูแลไม่ดีเลย
No. Oh?
มันมีรั้วแค่สองรั้วเองนะครับ และแต่ละรั้วก็สูงแค่สามเมตรเท่านั้นเอง แถมมีป้ายบอกชัดเจนว่าไม่ให้ปีนข้ามไปนะครับ แค่นี้มันยังไม่พอนะทำไมสวนสัตว์ไม่ดูแลให้ดีกว่านี้ ก็อยากขอแจกการ์ดหน้าด้านให้กับน้องชายคนนี้นะครับ การ์ดนี้นะครับมีความสามารถที่จะเพิ่ม strength บนใบหน้านะครับถึง สิบ แต้มด้วยกัน จากข่าวนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ มีครอบครัวหนึ่งที่ต้องเสียพ่อแล้วก็เสียสามีไป แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในเว็บไซต์ซีเขาก็คอมเมนต์กันมากมายว่าน่าจะเป็นความผิดของนายคนนี้มากกว่านะเหมือนเดิมนะครับคนเราโง่ได้แต่อย่าโง่มากตอนสุดท้ายนะครับชื่อว่าลองนับลูกๆตัวเองดูไหมข่าวนี้จะ สิบแปด บวกนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้ก็หนุ่มๆมากมายจะวางแผนแต่งงานกันใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องสุขภาพก็มีมากขึ้นนะครับก่อนที่ผู้ชายนั้นอยากจะมีลูกเขาก็ต้องทำให้ตัวเองแบบแข็งแรงก่อนนะครับแล้วก็นับจำนวนลูกๆเราหรือในที่นี้คืออสุจินะครับว่ามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนและแข็งแรงแค่ไหนนะซึ่งเดี๋ยวนี้การไปวัดอสุจิในหลาย ๆ ประเทศมันก็จะมีราคาสูงใช่ไหมครับหรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกอายที่ต้องไปช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็เอาน้ำอสุจิไปให้คุณหมอนับโชว์อะไรบางคนอาจจะใจไม่กล้านะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรต้องอายเลย คือที่จะพูดนะครับคือว่ามันมีเครื่องมือการแพทย์นะครับภายใต้แบรนด์ Medical Electric System นะครับเปิดตัว YO ขึ้นมานะครับเป็นอุปกรณ์เพื่อเช็คคุณภาพของอสุจินะครับผ่านสมาร์ทโฟนเว้ยคือ Android และ iPhone เนี่ยได้หมดเลย วิธีการก็ง่ายนะครับ เพียงแค่ใช้งานกับถ้วยแผ่นใสและผงสารเคมีนะครับ แล้วก็ราคามันสนนอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท จะทดสอบไปถึง สอง ครั้งนะครับ ก็คือครั้งละ เก้าร้อยนั่นแหละ ก็สามารถดูลูกๆว่ายน้ำกันได้อย่างสง่างามนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าฟรีสไตล์นะครับ backstroke นะครับท่ากบหรือว่าลูกหมาตกน้ำก็แล้วแต่จะเชยชมกันเลย อีกไม่นานน่าจะมีเครื่องมือซึ่งแบบมาต่อกับสมาร์ทโฟนและอุลตราซาวด์ท้องผู้หญิงได้เลยมั้งแล้วก็เช็คว่าเออเนี่ยลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเออคิดว่าทางการแพทย์มันจะมีวิวัฒนาการอะไรในอนาคตบ้างครับ หรือว่าคิดว่าไอ้ชายก่อนหน้าที่โดดเข้าไปในกรงเสือเนี่ยใครถูกใครผิด และคิดว่าคนเราทุกคนน่าจะสร้างบ้านขึ้นมาให้ตัวเองอยู่ได้จริงๆหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างเลย แล้วก็จบแล้วครับกับรายการบอสอ่านข่าววีที่ แปดสิบสาม นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เหมือนเดิมครับ ขอขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้คุณชอบทำนะครับ และสำหรับใครที่กด subscribe แล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งนะครับ กดปุ่มกระดิ่งด้วยจะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเชียร์กัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.